ถ่ายพระดิอย่างเงี้ยนี่ไงรูปนั้นนะพระ
อืม เออ
น้ำเริ่มเข้า มีน้ำออกเยอะ
สวยเนี่ย
อืม
อยู่เฉยๆนะ
พระเอาไปยืนอยู่ตรงนั้น
อืม
แต่พูดไปคู่มั่ง
อันนี้ก่อนแป๊บนึง
แหมสบายอยู่แล้วแหมนายซีบี้ชาตัว
อ๋อได้เก็บอินเสิร์ตก่อนครับ
อ๋ออันอันข้างหลังเดี๋ยวเข้าใจผิดว่า
เดี๋ยว
ที่สำคัญเราเราสัมภาษณ์นั่นแหละทำทีวีไม่สัมภาษณ์นั่นแหละ มันตายมัน ทีวีมันตายตรงนี้ยังไงก็ต้องรอ ต้องรอที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เบื่อที่ไหนวันวันก็จะเผารถทิ้งไงเดี๋ยวซ่อมคันนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวปวดหัว บอกซื้อให้ใหม่สักคันหนึ่งดีกว่าว่ากัน
รายละเอียดให้รัฐเล่าให้ฟัง ท่านรัฐมนตรีน่าจะมาดูวัดชายามค่ำวันที่ยี่สิบเจ็ด แล้วท่านรัฐมนตรีกับทีมทีมท่าน แต่ว่าจะไปแวะดูเครื่อง
กับเกือบ สี่ร้อย แห่ง สามร้อยเก้าสิบหก แห่ง แบ่งอยู่ในเกาะเมือง สองร้อย นอกเกาะเมืองประมาณใกล้ๆ สองร้อย ผมก็วิธีการป้องกันเสี่ยงก็จะมีแค่ สอง แห่งที่อยู่นอกแนวถนนอู่ทองก็คือมีป้อมเพชรกับตรงฉนวนท้ายวังนะครับผมก็ทุกปีก็โดนน้ำท่วมแต่ว่าโบราณสถานทั้ง สองสาม แห่งเนี่ยเป็นโบราณสถานที่มีการบูรณะแล้วก็
เข้าใจ
ในเรื่องของโครงสร้างที่จะพังทลายถมถล่มลงมาเนี่ยคงจะไม่มีก็จะมีเรื่องของความคราบสกปรกหรือไม่ในเรื่องของวัสดุที่เปื่อยยุ่ยจากการแช่น้ำนานๆนะครับผมส่วนรอบนอกมาสัก แปดสิบ แห่งที่ได้รับผลกระทบนะครับผมก็มีมากน้อยก็แตกต่างกันไป อันนี้เป็นข้อมูลของปีที่แล้ว แต่ว่าณปีนี้นะครับผมด้วยสถานการณ์น้ำที่แผงกั้นน้ำที่วัดชัยวัฒนารามกับวัดธรรมารามไปไปแล้วทั้งสองแห่งนะครับผมก็ตอนนี้ระดับน้ำที่หน้าวัดหน้าหน้าบริษัทแห่งนี้ก็มีประมาณสัก เจ็ดสิบ เซนถึงสันเขื่อนติดตามข่าวสารก็จะมีว่าฝนก็ยังตกอยู่ในพื้นที่แล้วการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยก็ยังมีในปริมาณสูงอยู่ตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำพวกนี้ก็จะขยับขึ้นเรื่อยทุกวันวันละห้าเซนหกเซน
เทียบกับ
ที่ทางทางทางจังหวัดแจ้งมาว่าในช่วงที่ฝนตกแล้วถ้าสมมติว่าเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำมาเต็มที่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงตอนนี้ระบายไว้ที่พันหกเขาคาดว่าน้ำจะขึ้นสูงอยู่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซน ซึ่ง หกสิบถึงแปดสิบ เซนเนี่ยมันก็ยังอาจจะแค่แค่แตะแตะเสมอสันเขื่อนของของวัดชัยวัฒนารามนะครับผมแต่ว่าก็เราก็กลัวว่าเกิดว่าในช่วงเวลานั้นน่ะมันมีอะไรที่นอกเหนือการคาดการณ์อาจจะมีฝนตกลงมาอีกอะไรเงี้ยก็เราก็มีการเตรียมการป้องกันไว้ก่อน
วันนี้แผง
เซนเนี่ยมันก็จะอีกสามเมตรกว่าเราเราป้องกันได้อีกสามเมตรกว่าครับ
จะได้เป็นภาษาที่เข้าใจได้
ครับ
ตามนี้เลยครับ
ครับ
ครับ
ต้องวางเจ้าหน้าที่ที่รอพอประมาณสี่คนใน
ขึ้นตรงนี้
แต่ตอนนี้น้ำอาจจะต่ำลงนิดหนึ่งแต่ว่ากลางคืนน้ำก็จะสูงขึ้นนะครับผมตอนนี้จากสันเขื่อนที่รับน้ำขึ้นสักวันละร้อยลูกบาศก์เมตรถ้าเจ้าพระยาปล่อยเพิ่มขึ้นร้อยลูกบาศก์เมตรเนี่ยไม่เกิน สามสี่ วันก็จะ
เอาว่าจากระดับน้ำที่เราเห็นอยู่เนี่ย
ครับ
มันสูง
ต่อมาอีกหกสิบเซน
ขึ้น มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับผมครับ
เพราะว่าเราเห็นว่ามันเป็นที่มันท่วมมากมันน่า
พี่พี่หลังวางหลัง
ครับ
มันก็ ถ้านับจากที่นี่แล้วที่
เริ่มลงแล้ว
ที่ป้อมเพชร
ป้อมเพชรจริงๆด้วย
ต้องปล่อยให้ท่วม
ต้องปล่อยให้ท่วมเพราะว่าตัวมันเองอ่ะตัวบริฐานอยู่อยู่ใกล้แม่น้ำติดแม่น้ำเลยเคยตั้งกระสอบทรายแล้วว่าพอเวลาสูบน้ำออกน้ำข้างล่างซึมเข้าซึมน้ำสูบน้ำออกน้ำล่างซึมเข้า
แล้วเรามาดู เรามาดูมาดูแล้วก็คืออย่างวัดพุทธสวรรค์อย่างเงี้ย
ก็ใช้วิธีการใช้กำแพงกำแพง
ซึ่งมันกันอยู่อยู่แล้ว
อ่า กันอยู่แล้วก็คือกำแพงโบราณสถานเนี่ยอาจจะมีการเพื่อประคองประคองช่วยรับแรงครับผม
อืม แล้ววัดธรรมารามที่เราตั้งเพิ่ม
วัดธรรมารามตั้งแผงพวกนี้ก็ป้องกันได้ปกติครับผม
ปีปีแล้วเราเราก็ตั้งอยู่แล้วถูกไหม
ปีแล้วตั้งครับผมปีแล้วตั้งแล้วก็
โอเค
ระดับน้ำก็ค่อนข้างสูงจนเกือบจะหลุดแผงซึ่งปีนี้คุยกับทางโยธาธิการว่าเราจะมีการต่อแผงเพิ่มเหมือนของวัดชัยครับผม
โอเค เพราะฉะนั้น วันสถานบางส่วนอาจจะปล่อยท่วมแต่มันเป็นวันสถานที่บูรณะด้วยอิฐใหม่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็การทำงานครั้งนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันถูกป่ะ
ครับครับจังหวัดก็ส่ง
โอเค
ทางปภทางอะไรเงี้ยมาช่วยเหลือเราแม้กระทั่งเครื่องสูบน้ำก็ปภก็มาช่วยเราครับ
โอเคเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ จริงๆการลงพื้นที่ในวันนี้ เป็นความห่วงใยจากท่านรัฐมนตรีกระทรวงว่าการวัฒนธรรม ท่านเป็นห่วงสถานการณ์น้ำ ว่าจะมีความเสียหายกับโบราณสถานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือไม่ ซึ่งท่านได้มอบหมายให้กรมศิลปากร ติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็รายงานท่านเป็นระยะ แทบจะเรียกได้ว่าเราต้องรายงานท่านรัฐมนตรีเนี่ยวันต่อวัน อันเนี้ยทางท่านรัฐมนตรีก็คือท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชท่านเป็นห่วง จริงๆท่านตั้งใจจะมาเอง วันนี้เพิ่นท่านติดภารกิจสำคัญก็มอบให้ผมมา เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามาดูก็คือ เรามาดูระดับน้ำหรือสถานการณ์น้ำในปัจจุบัน ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า น้ำเนี่ย มันก็เป็นช่วงเวลาที่ระยะเวลานี้ของปีเนี่ยน้ำจะสูงมากทุกปี แล้วก็วัดชัยวัฒนารามเนี่ยเป็นโบราณสถานสำคัญ ริมแม่น้ำ ซึ่งเรามีความกังวล ว่าหากแม้น้ำสูงขึ้นโบราณสถานจะปลอดภัยหรือไม่ ผมก็เลยอธิบายตามนี้ครับ จากสถิติเนี่ย ปีที่น้ำท่วมมากที่สุดเนี่ยคือปีห้าสี่ แล้วก็รองลงมาคือปีที่แล้วคือปีหกห้า เพราะฉะนั้นในหลักการของเราเนี่ยเราใช้วิธีทำแผงกั้นน้ำ ซึ่งตอนนี้ ถ้าน้ำท่วมมากกว่าปีห้าสี่ หกสิบเซนเจ็ดสิบเซนเนี่ยเรารับมือไหว เพราะฉะนั้นเราเอาเกณฑ์ที่น้ำท่วมสูงมากสุดเนี่ย โบราณสถานวัดชัยวัฒนารามเนี่ย ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จากระดับน้ำเมื่อสักครู่นี้ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ได้หารือกับทางท่านผอ.อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเนี่ย หากแม้น้ำสูงกว่านี้อีกสามเมตร แผงกั้นของเราเรายังรับมือได้ ยังมีโบราณสถานใน ทุ่งนายังมีโบราณสถานบางแห่ง ซึ่งท่านอาจจะเห็นว่า มันจมน้ำหรือมีน้ำท่วมถึง อันเนี้ยหลายท่านไม่เข้าใจข้อเท็จจริงก็คือโบราณสถานเหล่านี้ มันมีการบูรณะมาแล้ว อิฐที่ใช้ในการ ก่อสร้างเนี่ย เป็นอิฐใหม่ เพราะฉะนั้นที่ท่านเห็นโบราณสถานเนี่ยหน้าตาเก่า แต่วัสดุบางแห่งเนี่ยเป็นอิฐที่เรานำมาใช้ใหม่ เพราะฉะนั้น การปล่อยน้ำท่วมตามความจำเป็นเนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายแก่โบราณสถาน